สภาพยับขนาดนี้ยับไหมขายไปเดี๋ยวเขาก็มาคืนอยู่ดีไม่ต้องขายไม่ต้องทำแล้วตัดขาดไปเลย ดูสิรถเทิร์นเข้ามานะครับสภาพยับขนาดนี้ยับไหมเห็นไหมไม่มีเม็ดเนี่ยเม็ดสปอร์ตหายหมดเลยตรงกระโหลกเนี่ยไม่เหลือเลยเห็นไหมบูบี้ไม่เหมือนจากของเก่าโรงงานเลยมาดูฝั่งนี้โอเคอยู่ อ่าเห็นไหมมันจริงๆมันต้องเป็นประมาณนี้คราวนี้เทิร์นเข้ามาลูกน้องก็ไม่รู้มันเลยไปเก็บงานติดป้ายมังกรให้เรียบร้อยเตรียมขายขายไปเดี๋ยวเขาก็มาคืนอยู่ดีเพราะเขามารู้ทีหลังว่ารถมันโดนมาหนักขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องขายไม่ต้องทำแล้วตัดสดออกไปเลยตัดขาดไปเลยคันนี้ไม่เหมาะสำหรับคนอยากได้รถเดิมๆนะเหมาะกับคนที่ว่าราคามันพอเหมาะถูกใจค่อยซื้อตัว V ตัวท็อป สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่า ประตูสไลด์คือมันเก็บงานให้เรียบร้อยเลย
อืมสวยเลย
ผมพอเออพอผมมาเห็นปุ๊บเฮ้ย รถมันโดนมานี่หว่าเดี๋ยวขายไปมีปัญหาไม่ต้องขายเอากลับมามาตัดสดออกไปเลยเอาสำหรับให้คนรับได้ดีกว่าเดี๋ยวเขารับไม่ได้ก็เสียเวลาเขา นะไม่เอาไม่ขายปีสองพันสิบแปดปีห้าหนึ่งตัวท็อปตัว V นะอะไรประตูสไลด์ใช้ได้ทุกหมดเลยอืมอันนี้ข้างหลัง
ประตู
นี่มันพับได้ได้เจ็ดที่นั่งนี่เบาะพวกนี้มันดึงออกมาประกอบเสร็จตรงนี้ได้ อ่าประกอบดึงได้นี่มีแอร์หลังด้วยตัวท็อปนะมีจอให้เรียบร้อยหมดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาลองขับด้วยคันนี้เพราะตัดราคาสูงเดี๋ยวพาลองขับด้วยในตัว V สีสันโอเคเรียบร้อยหมดแล้วคือเขาเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำนั่นทำนี่ให้หมดแล้วแต่คราวนี้มาเห็นสภาพนี่แหละมีปัญหาแน่นอนถ้าขายออกไปไม่เอาตัดออกเลยครับอย่างนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถเดิมๆสวยๆเดิมๆสวยๆไม่มีราคานี้เด็ดขาดไม่แสนสาม อืม เห็นแล้วนะว่ารถมันโดนมาฝั่งนั้นนะ
ครับผม
อ่านี่ฟังก์ชันพวงมาลัยอะไรเรียบร้อยหมดอืม
อย่างที่โดนด้านข้างมา เครื่องจะมีปัญหาอะไรไหมครับเสี่ย
เอ่อพูดไม่ได้เลยมันต้องลองลองนานๆถ้าเกิดว่ามันโดนจนเครื่องแหลกลานพังก็อาจมีปัญหาแต่ไม่รู้ว่ามันโดนลึกขนาดไหนเขาเรียกว่าเขาแก้มายังอ่าเราไม่ได้เป็นคนแก้ตรงนี้ไงเรามาแค่ทำความสะอาดเก็บเตรียมขายพอมาเห็นสภาพเราไม่ได้ขายเครื่องเร่งออกดีไม่เห็นปัญหาอะไรเลยช่วงล่างนิ่มปล่อยมือได้ปกติ ศูนย์ตรงนะ ศูนย์ตรงเลยนะแต่ว่าถ้าใครอยากได้รถเดิมๆสวยๆมีเดี๋ยวขี่พาไปดูเออรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่เป็นสีขาวเพิ่งเข้ามามั้งแต่ราคาจะสี่แสนกว่านะคันนี้นี่เดี๋ยวพามาดูคันนี้นี่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อวานนี้เลย อันนี้รถที่ เตรียมทำขายนี่มันต้องเป็นอย่างนี้รถเดิมมาไปดูไหม ไหนดูกระโหลก ที่มันชนมามันชนฝั่งนี้ใช่ไหม อ่าลองดูดิเห็นไหมมันต้องเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหม แต่นั้นมันคือมันเรียบเลยใช่ไหมยับแปลกๆหมดเลยโอเคนะครับผมแต่อย่างนี้ราคาไม่ไม่เท่ากันนะอันนี้ราคาสองแสนกว่าอันนี้ราคาสี่แสนกว่าอ่า โอเคครับ สนใจแบบไหนก็ได้อยากได้ถูกๆแต่เป็นรถชนมาคือแบบนี้ผมไม่ได้เอามาขายขายตัดไฟแนนซ์คือขายตัดเอาไปให้แล้วแต่จะไปทำแบบไหนก็ทำอยากไปขี่หรืออยากไปทำขายต่อแล้วแต่แล้วแต่พ่อค้าอ่าถ้าแต่ลูกค้าอยากได้รถดีๆก็อย่างนั้นแต่ถ้าใครรับสภาพได้เออชนเท่านี้แค่สองแสนกว่าบาทซื้อได้ก็ซื้อนะครับผมสนใจทักเข้ามาได้ครับที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ